หนูจะบอกอะไรให้นะคะ หนูเป็นแซมระดับอันบ้านพลม่วงที่ตกต้นไม้นั่นไปสักยาเลย
บ่ได้ว่าเป็นแซมขึ้นต้นไม้ได้เป็นแซมตกต้นไม้
เป็นแซมตกต้นไม้
ขวัญเอา เออจังเมื่อเฮือนเมื่อซานเด้อ อู้ มาอู้มาอู้มา เมื่อละวะกี้เอ้ยเออเมื่อแล้ว ลูกเต้าได้ไปเอิ้นไปเหียกับเมียล่ะมาอยู่เฮือนอยู่ซานแล้ว
สบายดีสบายดีกันหมดทุกคนด้วยเนาะอย่าตกใจนะคะทุกคน
สบายดี สบายดีสบายดี
อย่าตกใจนะคะน้องอยู่เองค่ะวันนี้ <laughs> มื้อนี้คือน้องยูจะพาทุกคนไปอ่าตักน้ำให้งัวแล้วก็ไปเก็บผักชนิดหนึ่งเนาะที่ฝั่งลาวเอิ้นว่าผักไห่เนาะทุกคน แต่ว่าผักอันนี้จะเป็นกินอยู่ยามชนิดแบบว่าเบอร์ไม้ล่นแล้วมันป่งมาเราจะได้ไปเก็บเอาเบอร์มันนะ แล้วอ่า เราจะเก็บไปเอาไปซุปเนาะ จะเป็นกินแต่ว่าผักอันนี้เป็นอันดับที่ต้นๆของหมู่บ้านเราเลยว่าแซ่บสุดเนาะทุกคน เดี๋ยวน้องบอมบ่แม่นน้องบอมเนาะ เดี๋ยวแม่และน้องยูน้องบอมเดี๋ยวตามมาจะพาทุกคนไปเก็บเนาะแล้วไปเบิ่งกันว่าลักษณะจะเป็นแบบใด แล้วทุกคนลองคอมเมนต์มาเบิ่งเนาะว่า ผักชนิดนี้ อ่าอยู่ประเทศไทยเขาเอิ้นว่าผักอีหยังเนาะอยู่ที่ประเทศลาวเพิ่นเอิ้นว่า
ผักอะไร
เพิ่นเอิ้นว่าผักไห้ว่าซี่เนาะแม่เนาะ แล้วก็สิ
เอ่ออยู่ประเทศลาวนี่เอิ้นว่าผักไห้
ผักไห่ แล้วสิมาตัดงาต้นยางออกพร้อมเนาะแม่จ้างเพิ่นอ่ามาตัดงาต้นยางออกมื้อนี้นะ ไปเบิ่งกันว่า เราสิเก็บผักได้หลายบ่แล้วก็ผู้ใดสิมาตัด งาต้นยางออกคือเนาะสิขึ้นไปตัดถึงพู้นแหละตัดเป็นงาเป็นงาออกมาเพราะว่ามันกลายแดนเราหลายเติบแล้วช่วงนี้เนาะแม่เนาะแล้วเราก็เลยว่าจงบ่ได้เพราะว่าตัวงัวก็สิกินเบอร์มันคือเพิ่นมาแหละอืมมีหลายแยะสิ่งหลายอย่าง เสียผลอ่ากระทบต่อข้างเราแล้วก็สิได้ตัดออกเนาะ ว่าแต่มาฮอดข้างเนาะเดี๋ยวนี้ก็ เอ้า ตัวงัวเขาก็มารอต้อนรับ ล้นเลยเพิ่น สิได้เอายาอันนั้นมามาเนาะทุกคนน้องยูยังบ่ได้เอายาที่อ้ายอ่าจากจากประเทศไทยเพิ่นฝากมาให้หั่นน่ะยังบ่ได้เอามาทดลองเนาะเดี๋ยวสิเอามาทดลองมันก่อนมึงไหม ตัวใหญ่แท้ ฮะเพิ่นบอกให้ท่าเอา พูดนะ ไปบัม
เดียวตัว
บ่บ่ได้ว่าหาขี้แคบแล้วเออเออตื่นละอืมหมดทรง ไปน้ำ ไปทุกคนไปเจอกันอยู่กองพุ่นเนาะ
มาไกลๆมาไกลๆ
โอเคทุกคนตอนนี้เราก็มาฮอดขังแล้วเนาะมากับน้องบอมนี่ลักษณะก็จะเป็นต้นแบบนี้เนาะนี่ทิ้ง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 ว้าวออกตามหาต้นคือ
นี่ค่ะทุกคน ต้นไฮ
คืออันเออห้องว่าต้นไห่มันไม่ได้มีมันไม่ได้มีตัวไห่ดอกเนาะแต่ว่าซื้อมัน
ต้นโพให้
ซื้อ ต้นโพไห่
เก็บสิเลย
เออ
เอา
มัดซุปแล้วซุปสิเลย
ก็เมื่อซ้อมมือ
เราจะเอาแบบนี้เลยเนาะอ่ะ
ก็เมื่อซ้อม
แม่เอาเบอร์มันบ่ได้ป่ะแม่
ใช้มันข้าวอ่ะ
เอาเบอร์มันเฮา
เมื่อซ้อม
เฮาจะเอาแบบนี้เนาะ
เอาขึ้นมา
เก็บเลย
มา
มามาสิขึ้น
เอาสิขึ้นเธอมา
เฮาสิขึ้นนะอืมไปสิขึ้นไปเอากับน้องบอมเนาะให้ทุกคน
มาเอาส่งมา
เอาอันน้ำง่วยไปนี่ทุกงวดจังมาเลีย
หวานจ้อยๆลำมุกลำไย
ตอนนี้น้องบอมน้องอยู่เปียขึ้นต้นไม้แสดงหนัง
ตกลงมาได้แสดงดีพานี่
ค่อยได้ลูกคอยคอยคอย
หนูจะบอกอะไรให้นะคะหนูเป็นแซมระดับอันบ้านพลม่วงที่ตกต้นไม้นั้นไปสักยาเลย
<laughs> บ่ได้ว่าเป็นแซมขึ้นต้นไม้ได้เป็นแซมตกต้นไม้
เป็นแซมตกต้นไม้ได้ไปสักยากับวัดแขนอึกอึกจากเป็นโจมอันเดยก็มี
เอาจ้อยดีไหมตกสเคียวจกนิ้วตายเลย
บักลงรถ
บักหวะ
อืม
เนี่ย
ทายน่ะ
เดี๋ยวสิบักอันนี้ก่อนไหม
เออดัดเธอ
อีหนึ่งลงมาเก็บไหม
เลยน้องน้อง
คือเออว่าบ่มีแห้งนี่
นั่นแหละมีบอมคือบ่มีแหง
เพื่อก็คือกัน
ลูกตัดเธอนี่นะ
บ่
ตกลงผู้ใดสิตกกันกันวะเฮาหรือเขาสิตกวะ
มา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 สุมาเก็บ
เฮ้ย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 
ยามันกินได้
ตรงหัวตอนนี้ก็เป็นทึดๆอยู่กองพุ่นเลยเนาะแม่ออกออกมา
ออกได้ มันบ่ลง
ตรงหัวก็มักเนาะผักอันนี้เนาะ
แล้วจะเถื่อละ มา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 
บ่แม่นว่าเฮาบ่มักผู้เดียวเด้
มาแม่ขึ้นเอ็ดนะ
บ่
โอ้ข้าเจอ
โอ้ย แม่ขึ้นเอ็ดอันนั้นมาสิเฮงน่ะ
ออกได้แล้วตรงหัวออกได้
ยามันละบ่
ออกออก อ้าวบ่แม่นได้เนาะ
ยามัน
บัตรไอ้นี่แบบนี้
โอ้ตกเจอหมดเฮาสิบักออกมาแต่ละปีเฮาก็สิบักเนาะเนื่องจากว่ามันอ่าอยู่เกอลักหัวแล้วเฮาบ่เฮอมันเยอะหั้นน่ะทุกคน
<laughs> น้องอยู่สั้นๆเส้นๆแล้วส่วนน้องบอมอยู่พูนเทิงๆพูนนี่เห็นสีแดงๆพูน
เขาสิได้ลงมาเก็บเนาะทุกคนเพราะว่างัวก็มักแหงไหมตัวนี้นะงัวก็จนเต็มคนก็จนเต็ม
แกออกไปหาสิบักลงนี่
พอก้อนแม่เออพอก้อนบอมเก็บก้อนเก็บก้อนพอก้อนเนื้องัวกินมั้งไหม
บ่แกให้มันกินรถมาแม่เจ้าขึ้นมาก่อน
ตักตัก ตักตักเธอมันกินวะ
มานี่ บ่
โอ้ยเนาะ สิรอดอยู่บ่เนาะคนบักขึ้นกันเลย ออกได้ออกได้ ฮะเอามากินพี่มากินพี่ อู้มีอย่างเด้อตุนอันนี้เด้อ
มียางอยู่
เขาขึ้นไปติดตีนเขาหมด เอากินนี่กินนี่เอา
โอ้ยอีแม่ บ่ลุงมาเก็บซะลุงละ
แม่เก็บเป็นยอดจะซี่ก็ได้ว่ะ เขาสิเอาเป็นยอดแบบนี้เนาะโอ้ยเสื้ออย่าโฟกัสที่เสื้อนะคะ เสื้อโฟกัสไม่ได้เด้อ เพราะว่าเสื้อหันจากหัว ตัวนู่เอาไปสิเด้อเนาะ ซัวพบกะแขนขาดละ
นี่นะมันข้ามได้ลูก
บอกินเพอกินมันบอบอบอกินเพอกินมัน อุ้ย กินเพอกินมันน่ะ ว้าวว้าวทุกคนในที่สุดแม่ก็สิขึ้นเอาแม่ผ้านี่แม่ลงไปนะเออเอาโซ่ทงนี่ขึ้นไปนะแม่อะแล้วจึงป้อนทงลงมาเอา จากนั้นมันสิตกก็ จึงป้อนทงลงมา
ขึ้นได้จังเด้อ
เปลี่ยนกัน สามคนขึ้นแล้วเนาะ <laughs> ต้นในอันนี้สามคนขึ้นละ แม่ก็สิขึ้นบัดนี้
ออกได้
ขึ้นได้อยู่วะ อุ้ยบ่ได้แล้วบ่ขึ้นนะให้เราขึ้น
น่ะ ใจนะ
คือซื้อเก่งเพิ่นวะ เอาดีๆได้ เบิ่งฟันต้นหันก็ตึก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 ละ
ว่าเป็นดาวหรือสตีน
งัวก็พองัวเอ้ย นี่ลากไอ้ตัวอยู่หลักหัวนะลากดึงมาจะสิมันจึกไปมืด อุ้ยตัวงัวนี่ก็ตกเจอหมด ไปไปกินพุ่นไปกินพุ่นนี่นี่นี่ แม่บอกว่าเก็บเอาเต็มทุ่งอันตัวที่แม่พายขึ้นค่ะเนาะแต่ว่าเขาว่าสิบ่ได้ดอกเพราะว่างัวกินได้โพดบึดเดียวนึงเลื่อมมิงมิงละ กินละเอียดคนคนเก็บซับ
ออกได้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 โอ้ยนี่บอก
<laughs> จนดังบุบบัดนึง
ออกไปออกไป
งัวกินละเอียดคนคนแต่คนนี่เก็บบ่ละเอียดงัวละเอียดก่อนละ ในที่สุดแม่ก็ขึ้นไปเฮิงผู้ไลละป้าโต้ยังบ่ได้เบิ่งซะเมื่อกี้นี่ขึ้นไปเฮิงพุ่นละทุกคนตอนนี้เฮาก็พอนอนเนื่องจากว่าบักมาหลายแล้วกะว่าอ่าไว้กินอีกสุดหน้าเนาะสิเอาสุดนี้ไปก่อนแม่ก็ลงบ่ได้เนาะ <laughs> แม่ให้เลยวันนี้แม่ขึ้นแม่กะกับน้องบอมปองขึ้นอยู่แล้วบัดลงนี่สิลงบ่ได้ละโอ้เอาเอาเอาขาสั้นเอาเอาเอา <laughs> ขาสั้นน้องอยู่ฮู้ละว่าน้องอยู่เตี้ยได้เผอเตี้ยได้แม่ <laughs> คือพ่อจะเป็นตัวสูงแม่จะเป็นตัวน้อยแล้วเขาก็เกิดแม่ก็เกิดเราออกมาเราก็ได้สายแม่มาเต็มๆนะคะสายเลือดแม่มาเต็มๆเลยสวยก็อยู่กับแม่เตี้ยก็อยู่กับแม่ค่ะปนกันเลยค่ะ
ลายก็อยู่กับแม่ค่ะ
<laughs> ตอนนี้แม่ก็ลงมาได้แล้วเราก็สิเก็บนี่เนาะตัวงัวกะ
ใหม่อันนี้
น้องบอมเอาห้องขึ้นไปถึงเด้บางคนบางตูแล้วเราก็สิลงมือเก็บน้องบอมไปเอาผ้าเนาะมาเอามีดมาเก็บตอนนี้เพราะว่าเราสิตัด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 เอาโอเคทุกคนตอนนี้เราก็ได้เก็บผักไห่แล้วไปที่เรียบร้อยเนาะเราก็ได้ถุงบักใหญ่ๆเลยแล้วก็สิเอาเหมือไปซ้อมก้างออกเนาะเราก็สิมาบึ้งเพิ่นตอนนี้เราก็สิมาบึ้งเพิ่นตัดต้นยางเธอเพราะว่าเพิ่นก็ได้มาแล้วแม่ก็มาบึ้งเพิ่นตัดยางเธอคือเราสิตัดออกเรียบแขมแบบนี้เนาะนี่เรียบแขมแขมซับออกเพราะว่าอ่าคือเพิ่นว่าสิห้ามปลูกมากายขอบเขตถ้าว่าเป็นขอบเขตแล้วแม่นเฮาสิมีสิทธิ์ตัดได้เนาะนี่เฮาสิตัดออกเนาะทุกคนเป็นแบบนี้เลยเนาะเข้ามากายแดนเครื่องข้างเฮาจุปานนี้เลยเนาะมาหลายเติบทุกคนคือเพิ่นปลูกขนาดติดแหงเนาะติดติดกับอ่าส่วนติดกับลักหัวเฮาเฮาก็เลยว่าต้องได้ตัดออกจ้างไอ้ตอนมาตัดให้เนาะไอ้ตอนนี้ก็คือหมู่ของพี่สายที่มักเคยมาทุกคนอาจจะได้เจอก็คือเพิ่นเคยมาขุดน้ำสางสวยตอนนั้นเนาะตัดง่าเด้ออีกบัดนี้
ใหม่ ใหม่อันนี้ แม่ไอ้อายฮอตอยู่หั่นน่ะ
บักข้างต้นเลยสะบ่โอ้ขึ้นสูงเติบมึงจังซี่คือต่ำๆบ่ได้ต่ำเนาะสูงโอ้ออกได้ออกได้แม่พาทอนแล่นบ่อยู่ก็แล้วมันเฮาก็สิมาซีออก
ค่อยคักเนาะ
เนาะต้นยางนี่พ่อยๆแหละ สิได้ตัดออกเนาะทุกคนนะ ตัดคานี้ แล้วก็ คานี้ไป ไปจำหดพุ่นเลยเลยเนาะสิได้ตัดออกหมดนี่เพราะว่ามันเข้ามากายเขตพูดเนาะอันนี้ก็จะเป็นแบบนี้ผลผลเสียของ อ่ายางที่ตกมาค้างเขาเนาะปือมันก็สิล่นมาแบบนี้แล้วก็สิห่มเนาะทุกคนใบมันงากุ้งมาห่มเนาะ แล้วเขาก็เลยว่านี่บ่อนที่ห่มหญ้าก็จะบ่มักออกเนาะตอนนี้หญ้าพันธุ์ของเขาที่ปลูกหันกำลังสิออกละ แล้วก็ยางหันต้นยางใบยางหันมาห่ม มา ปิวมาปก เหตุผลที่เขาตัดเนาะมีหลายเหตุผลเนาะทุกคนเอ้ย คันเว้าไปเว้ามาบางคนก็บ่เข้าใจเนาะว่าไปตัดเฮ็ดหยังหั้นนะ มีหลายมีหลายแง่หลายมุม
ก็บ่เห็นหมดชมอ่ะ
<laughs> ตอนนี้เขาก็ตัดแล้วแล้วเนาะ ก็สิแล้วบ่แม่นเรื่องง่ายเลยค่ะทุกคน หมดส้มก็กัดเสื้อก็ขาดไหมไหมเสื้อ บ่แม่นเดี๋ยวดอกมันขาดแต่โดนละ <laughs> ตัดแต่พุ่นเนาะตัดแต่พุ่นมาแล้วเราก็สิเก็บกลางไม้นี่จูดบัดนี้ ไปเดี๋ยวน้องยูสิเก็บอันนี้ช่วยแม่ก่อน เก็บก้างไม้ออกก่อนแล้วก็สิไปตักน้ำให้งัวเนาะมื้อนี้ภารกิจสามอย่างมาครั้งเนาะทุกคน เก็บผัก ตัดงาไม้ ตักน้ำเนาะสามอย่าง ตอนนี้สิเอางาไม้ออกมาเพราะว่ามันทับน้ำตอนนี้เนาะเราสิเอาออกมาจูดสิออกมาเก็บเก็บกองไว้แล้วก็สิจูดบัดมัน บัดมันตายมาแล้วเนาะ
เอาละ เอาเอาเอาไล่เรือละ เอา นั่นนั่นเอาพอได้ซื้อแล้ว
เอาไปแล้วแม่เอาไปแล้วแม่ มื้อหน้าจึงไปหาได้ก็ บ่มื้อหน้าจึงไปหาได้เอาแล้วแม่เสียน้ำใจอุ้ย เอาไว้ไปเลี้ยงเอาไว้ไปเลี้ยงอันนั้นหัวเสื้อก็ได้นะ แม่จะให้เพิ่นเนาะเพราะว่าขึ้นตัดมันก็เสี่ยงเนาะทุกคน <laughs> ได้ปะ ขึ้นตัดก็เสี่ยงเนาะตั้งแต่เจ็บพีจนไปฮอดพุ่นเลยเนาะ ค่าน้ำจิตน้ำใจเนาะทุกคน ถึงมันสิน้อยแต่ก็ให้เนาะทุกคน บ่แม่นถึงมันสิน้อยแต่ก็เป็นน้ำจิตน้ำใจที่เราอยากให้เนาะ อ่าเพิ่นท่านเป็นหมู่ของพี่ชายน้องแฟดนี่แหละอ่าเพิ่นท่านเคยมาช่วยหลายอย่างค่ะเลยเนาะและแม่ท่านจะบอกให้เพิ่นมาตัดไม้ออกคือเพราะว่ามันบังบังขังเขาหลายโพดนี่ตอนนี้ตัดไปแล้วก็รู้สึกแบบเป็นๆโล่งๆเนาะ แต่ว่าบางอันก็ยังสิเข้ามาอยู่ดอกแต่ว่าเราตัดบ่ได้เนาะมันอยู่สูงเราสิได้แต่ลิไอ้งาออก แล้ว แล้วเนาะทุกคนตอนนี้เฮากาสิไปตักน้ำให้งัวเนาะตอนนี้กับมืดละรู้สึกว่าสิค่ำประมาณตะเวนตกดินละตอนนี้เนาะแล้วก็สิตักน้ำให้งัวก่อนละจึงสิเมื่อเนาะเดี๋ยวเฮาไปตักน้ำให้ตรงงัวเลยทุกคนว่ามา ตอนนี้เฮาก็มาหิ้วน้ำแล้วเนาะ ในทุกๆประมาณสองมือหรือสามมือเฮาก็สิมาตักเนาะเซอซองอ่างจังซี่เนาะทุกคน แม่ตีรถนี่จักจักป้อมก็แม่ตีรถอันนี้นะตอนเฮา สามสิบ จึงสิเต็มเนาะสามสิบป้อมอันนี้ดึงเอาได้ทุกคนนี่ก็ได้อยู่ประมาณสองป้อมละ ให้เดี๋ยวน้องยูสิดึงให้แม่ให้แม่อันนั้นก่อน ให้แม่หิ้วแล้วน้องยูเป็นคนดึง ทุกคนตอนนี้เราก็สิได้กลับเมืองเนาะโดยที่น้องยูจะได้ไปผู้เดียวเนาะไปแล้วก็ไปอยู่ประตูเนาะให้แม่ก็คือบอนนั้นเลยเนาะให้พ่อล้มเนาะแม่เดี๋ยวนี้ตอนนี้แม่ไปห้องขวัญเอาพ่อคือพ่อล้มอยู่เจขังเนาะฮะ
อันโทษถามพอมึงดู วันเคิงห้วยหวานหรือว่า ใกล้ที่หอดห้วยประมาณจักว่า
ตอนนี้โทรหาพ่อบ่ฮู้จุดว่าพ่อล้มอยู่บ่อนใด
วันเด้อหัวรถน่ะ โอ้อยู่สิเด้ออยู่นี่น่ะ อยู่สิเด้ออยู่นี่น่ะเอออยู่นี่วะ กี้อยู่นี่วะเอออยู่นี่แหละเอออยู่นี่แหละ เออกี้เอ้ยเข้าขวัญน่ะเออได้ลมได้เท้าอยู่อยู่บนทางไปข้างนี่น่ะ เออเดี๋ยวนี้ขนาดเป็นลูกเป็นเมีย ลูกสาวลาเด้เออแม่เด้มาเอิ้น ขวัญเอาเออจังเมื่อเฮือนเมื่อซานเด้อ อู้มาอู้มาอู้มา เมื่อละวะกี้เอ้ยเออเมื่อแล้ว อยู่เอ้ยพอเมื่อละวะ
โอ้ยเมื่อตั้งแต่โดน
เออเออ
เมื่อฮอดเหือแต่โดนพุ่น
เมื่ออยู่เฮือนอยู่ซานเออเมื่อนำ คือ
ไป
ครอบลงกงคือเมื่อครอบเพิงนี่เออ
ควันอันเดอกับเมื่อเฮือนเมื่อซานไปอยู่เฮือนพุ่นไปแบบนี้นะ
อืม อย่าหลีอยู่ลกไก่อย่าไต้แหวเฮือนเอออย่าหลีอยู่ภูมิมะแข่งมันย่านตัวเสืออย่าหลีอยู่ภูมิมะเขือมันย่านตัวบงเออเมื่อน้ำทางนี่ได้ เออเข้าขวัญหัวน่ะเออเข้าขวัญกี้น่ะ เออเมื่อเฮือนเมื่อซ่านได้ เอออย่าความน้ากินน้ำลายหายข้างกินน้ำมอกเลยเด้อเมื่อเฮือนเมื่อซ่านเมื่อ
เมื่อแล
น้ำลูก้น้ำเมียเดี๋ยวนี้เด้อเมื่อแล้ววะเออเมื่อแล้
ว เมื่อแล้ว
ว
เมื่อจะโดน
เมื่อจะโดนแล้ว
โอเคทุกคน
กลับเมื่อเฮือนแล้วตาวเมื่อเฮือนแล้ว
ตอนนี้เราก็สิเริ่มเมื่อเฮือนเนาะ คือเราก็ตักน้ำ
ที่ว่าเอิ้นขวัญพอ กลับเมื่อแล้วน้ำก็ตักแล้ว อัน ง่าไม้ก็ สำเร็จภารกิจแล้วแล้วไปเอิ้นขวัญพ่อ
ผักก็เก็บได้ อืม
แล้วพ่อก็เมื่อนำน้องอยู่กับแม่แล้ว
ตอนนี้พ่อเมื่อกำลังพ่อหันเมื่อก้อนเฮาแล้วเนาะขวัญพ่อไปฮอดพ่อแล้วตอนนี้เนาะ ส่วนสิฮอดเหือนเนาะก็ค่ำละ
เออฮู มาฮูมาเข้าขวัญตอนยิงนะ เออจากความนากินน้ำลายหายข้างกินน้ำมอกกันเด้อเดี๋ยวนี้นะ เออลูกกับเมียไปเอิ้นเอามาแล้ว เออเข้าขวัญน่ะมาน้ำซอกน้ำทางมาน้ำลูกน้ำเมียเออที่หอดเฮือนหอดซานแล้วเออ อย่าเข้าขวัญตื่นบ้องตาแสงตื่นแมงตาเยอะเด้อก็มาแล้วเออจะเข้าขวัญ อย่าลี่อยู่โลกไกลอย่าไต้แหวเฮือนเลยเออจะลี่อยู่ผมมะแข่งมันย่านตัวเสือจะลี่อยู่ผมมะเขือมันย่านตัวบงเออมาเฮือนมาซ่านเออเดี๋ยวนี้ มาหอดเฮือนถึงซ่านแล้วจังเข้าขวัญน่ะพ่อมาแล้ววะ
มาแล้ว
มาแล้ววะ
มาแล
พ่อ้มาแล้ว
ว
จะมีคนห้อ้งฮับเอา
เออมาแล วมาหอดเฮือนถึงซ่านแล้ววันนี้
ไปบัดนี้นะ
ไป เข้าไปเฮือนไปซ่าน ไป
ไป
ก็คือคิงแล้ววันนี้นะเออทั้งลูกทั้งเต้ากอดกำเอาพอเออเส้นพายคาดบ่เฮอไปเส้นไม่คาดบ่เฮอกลัวเอออยู่เฮือนอยู่ซานน้ำลูกน้ำเมียเอออยู่เฮือนคือนกเขาเผา
เขาควร
หลังจากที่เอิ้นขวัญพ่อมาแล้วเราก็สิมัดแขนเอาพ่อเนาะ
ยาวคือแมวค่ำนี่ เออลูกเต้าแล้วไปเอิ้นไปเหียกับเมียล่ะมาอยู่เฮือนอยู่ซานแล้วเดี๋ยวนี้นะเออเข้าขวัญน่ะเพื่อไปแต่น้ำแต่ทามาเฮือนไปแต่สวนมาบ้านควันขี้ขานเฮือนางอยู่นอนกินเด้ออย่าสู้ไปสิเด้อได้เฮอหอมปิดซิซี่เฮอดีกว่าเก่าเอออย่าหอมน้อง
เอาบัดนี้นะ หอมปิดซิดซีเจ็บอย่าได้ไข้อย่ามี
มายามมาเหือนเด้อ
เออหั่งแขนซ้ายเฮอมาหั่งแขนขวาเฮออยู่ขวัญตังหมูผังควมเออนับแต่นี่ต่อไป เออหอมปิดซิซี่เฮอดีกว่าเก่าเป็นบาดเฮอดีเป็นผีเฮอหอมเออเฮอเขาเก็ดเสล็ดน้องอย่าหมเป็นน้องอย่าพองเป็นเลือดได้เออเฮอล้นผายคือเบอร์ดิวปิวนี้คือเบอร์ใหม่หอมปิดซิซี่เฮอดีกว่าเก่าเออลุกแต่เสากินข้าวกวนง่ายได้นับแต่นี่โตไปกินข้าวเฮอบานจานแกงเฮอแสบนุ่งเสื้อแหลเฮออุ่นตุดคิงเออเฮอเฮาเฮอหันเฮออยู่เท่าอยู่แก่อายุมันขอนยืนเด้อเออเฮออยู่เท่าหลายปีเฮออยู่ดีหลายมือได้เฮอได้กินแห้งลูกแห้งเต้านับแต่นี่ต่อไปอย่าโกดอย่าหายอันเด้อ
เอาเอาเมียนถึงหัวบนนอนควาวควันหั่นนะ
เอาเมียนถึงหัวบนนอน เอิญมาละขวัญน่ะหอมดีละ
อาการก็แบบโหยาอยู่ตอนนี้เนาะ
อืม
นี่เนาะทุกคนสำหรับการไปหาผักไห่เนาะลองคอมเมนต์มาเบิ่งเด้อเนาะว่าผักไห่ฝั่งไทยเอิ้นว่าผักอีหยังเนาะอยู่ประเทศลาวเอิ้นว่าผักไห่เนาะทุกคนกินแล้วจะแซ่บเนาะเดี๋ยวมื้อหน้าน้องยูจะไปเก็บมาเอ็ดซุปเนาะตอนนี้ค่ำแล้วก็บ่ทันได้เอ็ดให้ทุกคนได้เบิ่งซ้ำว่าสิเฮ็ดแบบใดกินเนาะ แล้วก็ ไปตักน้ำแล้วแล้วไปตักน้ำแล้วก็ไปอ่าตัดคอนตัดคอนไม้ที่ออกมาข้างๆเฮาไปที่เหียบห้อยแล้วเนาะจ้างเพิ่นก็สิถึกอยู่ร้อยห้าสิบหรือหกสิบเนาะทุกคนประมาณนี้ ห้าสิบพันกีบเนาะ เพิ่นก็บ่เอาน้ำหั้นแหละแต่เฮาเอาเฮอเพิ่นบ่แม่นว่าคำว่าจ้างนี่ก็คือว่าสิหลายเนาะเพิ่นมาซอยต่างซอยต่างซอยเฮาแล้วก็เฮาก็ให้น้ำเพิ่นเป็นน้ำจิตน้ำใจเนาะทุกคน โอเคคลิปนี้เราก็จะลาทุกคนไปก่อนเด้อเนาะชีวิตสามแม่ลูกก็จะประมาณนี้เนาะทุกคนไผมากก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่ออ่าเป็นกำลังใจให้พวกเราทั้งสามเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะว่า พวกเราทั้งสามจะพา เอฟ ซี ทุกๆคนจะไปใส่เด้เนาะก็ต้องรอติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ท่าเด้อคลิปนี้ก็จะลาไปก่อนเนาะบ๊ายบาย